สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของภาพรวมของหนัง Marvel กันดีกว่า วันนี้เองเนี่ยมีข้อมูลสำคัญหลุดออกมาจากทางฝั่งของผู้ปล่อยข่าวเจ้าเดิมของเราเลยนะครับ นั่นก็คือตัวของ Daniel RPK ได้ออกมาบอกว่าณตอนนี้เองอะเราคงจะได้รู้กันแล้วว่า Marvel มีการปรับโครงสร้างกันใหญ่เลยถูกไหม แล้วก็จะลดจำนวนหนังนะครับผม โดยเขาจะเน้นเฉพาะหนังที่มันทำตัง เน้นเฉพาะแฟรนไชส์ที่เข้มแข็งเท่านั้น ก่อนหน้านี้เองเนี่ย Marvel ได้ออกมาบอกว่าสมัยก่อนนะช่วงที่แบบว่าเน้นทำจำนวนเยอะๆออกมาเนี่ย Marvel ทำหนังภาคต่อออกมาโดยที่ไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่าหนังเรื่องนั้นเนี่ยมันสามารถยืนหยัดด้วยตัวของตัวเองได้หรือเปล่านะครับตอนนี้เองเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนว่างั้นหนังที่จะทำภาคต่อออกมาได้เนี่ยต้องเป็นหนังที่สามารถทำกำไรในตัวของมันเองได้นะครับโดยที่ไม่ต้องมาพึ่งเรื่องอื่นไม่ใช่เป็นหนังทางผ่านต้องเอาให้แฟรนไชส์นั้นๆน่ะรอดก่อนแล้วค่อยถึงจะมีภาคต่อก็คือไม่ใช่ทำภาคแรกมาเราเจ๊งแล้วเราจะดันทุลังทำภาค2ไปเลยต้องทำภาคแรกออกมาเนี่ยเน้นให้มันประสบความสำเร็จที่ภาคแรกเลยทำสำเร็จแล้วค่อยไปภาค2ต่อไม่ใช่ทำมากะจะต่อไปจิ๊กซอว์ยาวๆกันคนเขาก็เบื่อแล้วก็ไม่ดูกันถ้าต้องดูหนังแค่หนังที่เป็นทางผ่านนะครับที่นี้เองเนี่ยก็เลยมีการตัดแฟรนไชส์หลักๆออกไปเลยนะครับผมจากข้อมูลตรงนี้เองเนี่ยยังไม่ได้ยืนยันนะแต่ก็ฟังดูแล้วก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงเลยว่ามันจะเป็นจริงนั่นก็คือ Marvel นั้นจะหยุดการพัฒนา3เรื่องราวที่เป็น3เรื่องราวหลักหลักระดับหนึ่งเลยแหละอาจจะไม่หลักเท่า Iron Man แต่ก็เป็นฮีโร่เบอร์ใหญ่กันหมดเลยนะครับอย่างหนึ่งเลยเนี่ยกัปตันมาเวลภาค3นะครับผมอาจจะไม่ได้ไปต่อนะครับผมอาจจะไม่ได้มี The Marvel ออกมาต่อแล้วอันนี้เป็นเรื่องที่1นะครับ2นะครับผม Ant-Man นั่นเองครับ Ant-Man ภาค4เนี่ยดูจากเชิงไม่น่าจะได้ไปต่อแล้วเลยครับผมเพราะว่าหนังเองไม่ได้ทำตังค์สักเท่าไหร่แล้วก็ Ant-Man ภาค3อย่าง Quantumania ที่จะเป็นหนังปูทางไปสู่อีเวนต์ใหญ่ที่สุดใน Avenger อย่าง Kang Dynasty หรือว่า Secret War เองเนี่ยสุดท้ายก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรและรวมไปถึงตัวของโจนาธานเมเจอร์ผู้ที่รับบทเป็น Kang the Conqueror เองเนี่ยก็ถูกเด้งออกจาก Marvel ด้วยก็เรียกได้ว่า Ant-Man เนี่ยโดนหลายต่อเหมือนกันนะครับและนอกจาก Ant-Man กับกัปตัน Marvel เองหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบมากๆของ Marvel ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ไปต่อนะครับนั่นก็คือ Eternal นั่นเอง Eternal เองเนี่ยดูจะเป็นหนังที่ stand alone ออกมาเลยถูกไหมเดี่ยวๆมาเลยนะครับผมไม่ต้องไปเกี่ยวกับใครแถมโครงของหนังเองเนี่ยยังมีความแตกต่างจากหนัง Marvel เรื่องอื่นๆค่อนข้างเยอะด้วยนะครับผมเป็นหนังที่อาจจะไม่ได้เน้นให้เด็กดูเลยอ่ะเน้นผู้ใหญ่ซะมากกว่าซึ่งมันก็ทำออกมาเนี่ยมีความแบบคนชอบแล้วก็ไม่ชอบอ่ะก็คือคนที่ชอบก็ดูจะชอบไปเลยคนที่ไม่ชอบก็ดูจะไม่ชอบไปเลยนะครับก็เป็นหนังแนวใหม่ของ Marvel แต่ถ้าให้พูดโดยรวมเองเนี่ยมันก็ไม่ได้สำเร็จเหมือนกับหนังแฟรนไชส์ที่มันเข้มแข็งแฟรนไชส์ที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจากข้อมูลณตอนนี้ Marvel เนี่ยน่าจะทำการสั่งหยุดพัฒนา 3 โปรเจกต์หลักๆนะครับผมนั่นก็คือทางฝั่งของ Ant-Man Captain Marvel แล้วก็ทางฝั่งของ Eternal นั่นเองนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้มีใครเนี่ยรู้สึกว่าถ้าจะหยุดพัฒนาเนี่ยไปหยุดพัฒนาเรื่องอื่นดีกว่าไหมหรือว่าไอ้3เรื่องนี้เหมาะสมแล้วนะครับก็ลองคอมเมนต์ความคิดเห็นของตัวเองกันออกมานะสำหรับผมเองเนี่ยก็เข้าใจได้ว่าเขาเองเนี่ยก็ต้องจำกัดจำนวนนะครับผมไม่ใช่ว่าสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจของตัวเองถูกไหมไม่ใช่ว่าแบบอุ้ยฉันอยากทำโปรเจกต์นี้ทำออกมาได้มันก็ต้องมาดูด้วยว่าแต่ละโปรเจกต์เนี่ยทำเงินหรือเปล่านะครับผมหลังจากความสำเร็จขั้นสุดยอดใน Avengers Endgame เนี่ยก็เป็นช่วงให้ Marvel ได้ลองอะไรใหม่ๆได้ตามใจแต่ณตอนนี้เองมันก็คงจะไม่ได้แล้วเลยครับผมเพราะว่าหลังจากทำหนังแล้วเริ่มขาดทุนเริ่มล้มเหลวอะไรกันมามันก็โชว์ให้เห็นได้เลยว่ามันจำเป็นที่จะต้องมีการปรับแล้วก็เน้นกำไรมากขึ้นนะครับผมมองในโลกความเป็นจริงมากขึ้นมากกว่าการที่จะมองแค่ว่าเราอะสามารถทำอะไรก็ได้เรามีเงินเยอะทำอะไรมาคนก็ดูปรากฏว่าความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นคนดูก็ต้องการสิ่งที่พวกเขาชอบคนดูก็ต้องการหนังที่มีคุณภาพนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ